สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ในคลิปที่ 2 นี้นะคะบีบี้ก็จะพามากันที่งาน OTOP Midyear เหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นตอนที่ 2 นั่นเอง สมุนไพรที่ไม่ใช่อาหารคืออะไรก็คือสมุนไพรนั่นเอง เดี๋ยวเราจะพาไปดู สมุนไพรต่างๆนะคะ หรือดูพวกสมุนไพรได้ นะคะป่ะเดี๋ยวเรามาดูสมุนไพรว่ามีอะไรบ้างน่าใช้ค่ะ นะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ในแต่ละจังหวัดนะคะ นนทบุรีก็มีอันนี้บ้านเราเนาะนนทบุรี สระแก้วนะคะ อ่างทอง มาเดินดูกันต่อในสำหรับสมุนไพรนะคะ ผู้ที่รัก สุขภาพนั่นเองนะคะ หมอชีวก หมอชีวกนะคะ เป็นหมอแพทย์แผนโบราณไทยนะคะ โอ้ดีมาก อันนี้ก็เป็นพวกน้ำผึ้ง นะคะ ต่างๆ อันนี้ก็จะเริ่มเป็นอาหารละ มีพวกอุ้ย อันนี้ของเล่น คิดว่าของจริง มีปลาประกอบ กลิ่นคือแบบสุดยอดมาก <laughs> กลิ่นหอมมากเลย อ่ะดูกัน น้ำพริกกุ้งเสียบ ไป เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ก็เป็นโซนสมุนไพร เป็นโซนสมุนไพรที่ทุกคนอาจจะแบบว่าหาที่ปวด เมื่อยนะคะ โอร้านนวดก็มีนะคะ ว่าแล้วยังไงก็ต้องมีร้านนวด นะคะ ร้านนวดก็มีเนาะก็มานวดกันนะคะเพื่อนๆ Health and Spa โอ้โห นวดหน้าก็มี <laughs> นะ นี่แหละ ประเทศไทยเรามีดีในเรื่องของวัฒนธรรม นะคะ ของศิลปะวัฒนธรรมไทยนะคะ ที่ประเทศอื่นไม่เหมือนเราเนาะ ประเทศเราจะมีหมวดสมุนไพรต่างๆ แล้วก็ ศิลปะหัตถกรรมเมื่อคลิปที่แล้วนะ เราก็ดูกันมาแล้ว ไป สำหรับผู้ที่รักสุขภาพต่างๆ ก็มาดูกันได้นะคะ เดี๋ยวพี่จะไปดูอาหารกันแล้ว นะคะ จากสมุนไพรตอนนี้ก็มาที่กันในโซนอาหารกันบ้างนะคะ เอาใจสำหรับสายกินกันนะคะ ก็ มีหลายอย่างให้เราได้เลือกกันดูค่ะ ไป เดี๋ยวเราเดินไปดูกันในแถบบริเวณด้านหน้ากันก่อนว่ามีอะไรน่ากินบ้างนะคะ โอ้ปลาหมึกน่ากิน แคบหมู กับแหนมค่ะขออนุญาตถ่ายนะคะ แหนมแคบหมู น่ากินมาก ไปต่อ มันก็จะมีพวกผลไม้น้อยหน่า มีน้อยหน่ามีแคนตาลูป นะคะแล้วเราก็มาดูกัน ปูจอ ค่ะ อืม <chuckles> อืม นี่ก็ พวกกาแฟลุง หวัง ขนมแม่หาด นะคะ แม่หาดน่ารักมาก โหตรงนี้เขามีขายของ นาทีทอง เพื่อนๆก็มาฝั่งนี้กันได้นะ อย่าลืมแวะมา โหคนเยอะมากตรงนี้ มาต่อค่ะ เมื่อกี้ก็มีแผงลอย ขายแบบภายในฮอลล์นะ ไปเดี๋ยวเรามาดูอาหารกันต่อนะคะ ว่ามีอะไรน่ากินบ้าง ข้าวหมกไก่เนาะก็น่ากินนะคะ เดี๋ยวบีบี้ก็ถ่ายบริเวณนี้เสร็จแล้วก็ จะขอปิดคลิปแล้วก็ <laughs> ไปหาอะไรกินด้วยตัวเองบ้างนะคะ ประมาณนี้นะเพื่อนๆ สำหรับ โซนอาหารนะ ก็ลองมาดูกันนะคะ มีกับข้าวน่ากินเยอะมาก ไก่ตุ๊ก <laughs> ไก่ตุ๊ก อุ้ยไก่ตุ๊กไก่ตุ๊ก ไปต่อ บริเวณที่มีอาหาร เครื่องดื่มผลไม้เต็มไปหมดนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆซื้ออาหารแล้วก็มานั่งกินกันตรงนี้ก็นั่งมีบริเวณโต๊ะนั่งตรงนี้ได้นะคะ ลองดูกันนะคะลองดูกัน เดี๋ยวพี่ๆก็จะไปหาซื้อกับข้าวแล้วก็กินข้าว มันก็มีลูกชิ้น ไป นี่ก็ส้มตำนะคะ ข้าวแกง เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของบริเวณตามจังหวัดบ้างนะคะ ของโซนอาหาร นะคะ ค่ะ โอ้โหน่ากินมากๆ อันนี้เป็นของภาคใต้นะคะ โซนภาคใต้ ค่ะ
ค่ะมะม่วงเบาค่ะ
ค่ะ
จากสงขลา
ค่ะ ทุเรียนกวน ไปดูในโซนระยองกัน ทุเรียนกวน ของแบบกรอบกรอบกรอบ เขาแย่งกันซื้อของลดราคากัน <laughs> ธรรมดานะ เราเองยังชอบเลยของลดราคา สลับเดินสลับแบบฟันปลาแบบนี้
ขณะนี้มีการจัดกิจกรรมนาทีทองบริเวณด้านหลังอาคาร Challenger 2 และ 3 ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาค่ะ เรียนผู้เข้าร่วมงานบริเวณด้านหลัง
เพื่อนๆมางานนี้ก็ต้องระวังทรัพย์สินเงินทองของตัวเองด้วยนะคะ
17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา
เดี๋ยวระวังโดนขโมยไปนะ ถ้ามางานแล้วแบบคนเยอะๆ โดยเฉพาะเมื่อกี้ที่คนเยอะมากเลยอ่ะ ที่ น่าจะไปซื้อของลดราคากันก็ต้องระวังนะคะ นี่เป็นถั่ว ทุเรียน ทุเรียนอุตรดิตถ์ทุเรียนลับแลนะคะ ฝั่งนู้นจะชุลมุนวุ่นวายนิดนึง เพราะว่าจะมีของลดราคาขายเยอะเลย ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆก็ เดี๋ยวบีบี้ก็ใกล้จะปิดคลิปกันแล้วนะคะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นพวกน้ำพริก อ๋อ ค่ะค่ะ ขอบคุณนะคะ ไป ดูต่อ ผลิตภัณฑ์ของเชียงราย เมื่อกี้ เดินมาข้างหน้าแล้ว เหมือนเราเดินมาตรงนี้แล้วนะคะ เมื่อคลิปก่อน อันนี้ก็เป็นพวก ผักกระเทียม มีพวกกระเทียมด้วยอะ แล้วก็หอม อ๋อ คนไปซื้อตรงนั้นกันหมดเลย ว่าอยู่ เนี่ย อันนี้ก็เป็นพวกหอมกระเทียมแถวนี้ก็จะเป็นพวก พืชผักกันแล้วนะ โอเคค่ะเพื่อนๆ อันนี้น้ำมะนาว เอ้ย น้ำผึ้งมะนาว <laughs> อ๋อ ค่ะค่ะขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ ค่ะ
ยินดีค่ะ OTOP สี่ดาวค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ลองชิมได้ค่ะ น้ำผึ้งมะนาวค่ะมะนาวคั้นสดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
บ๊วยน้ำผึ้งมะนาวอัญชันน้ำผึ้งมะนาวมีค่ะ
ค่ะ เอาค่ะ ขอบคุณนะคะ ก็เพื่อนๆก็มากันได้นะคะ บูธขอนแก่นนะคะ ใครเดินเล่นไม่เมื่อยแล้วก็ไปนวดนะคะ ไปนวดได้ ไป โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่ๆก็จะไปหาซื้ออะไรกินแล้ว เดี๋ยวขอใช้เวลาส่วนตัวของตัวเองกันบ้าง ก็มีประมาณเท่านี้นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ อยากจะมาเที่ยวกันก็มากันได้ นะคะ ที่นี่ได้เลย ตรงนี้ก็ยังมีโซนอาหารอยู่นะคะเพื่อนๆ ในโซน H โซน G โซน H I J K L M N O P Q R S T U นะคะ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะคะบีบี้ก็ต้องขอปิดคลิปกันเพียงเท่านี้นะคะ กับงาน OTOP Midyear 2023 ถ้าเพื่อนๆคนไหนว่างก็ มาเที่ยวกันนะคะสำหรับวันนี้บีบี้ขอปิดคลิปแล้วนะคะ ในตอนที่2นี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย